สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปนะครับ พบกับบ่าวเดนะครับ ผมอีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องครับ มื้อนี้ร่มดีครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิมาทดสอบนะครับ ว่าวตัวเก่งนะครับของบ่าวเดพี่น้องครับลายลายธงชาตินะครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับ บ่าวเดได้ท่าเฮ็ดสีนะครับ เป็นลายธงชาตินะครับ ยังไม่ได้ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับพร้อมสิมาทดสอบสนูใหม่นะครับ ในคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องใส่ครับว่าวสองของเฮา ไปเข้าไปทดสอบกันพี่น้องครับ ก่อนอื่นบ่าวเดขอใส่สนูกันครับผม
ตอนนี้เราก็เตรียมใส่หางเลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าถ้าไปใส่อยู่ข้างนอกอากาศมันเย็นแห้งนะคะ อากาศเย็นมาก
บ่ไหว
หนาวแห้งค่ะพี่น้อง
หนาวแห้งนะครับผม ลม ถ้าลมมันหนาวโลดพี่น้องนะครับ บ่าวเด
หนาวมันบ่ได้หนาวธรรมดาเลย
บ่าวเดเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปเนี่ยต้อง อดทนเนาะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันบ่ได้หนาวธรรมดานะพี่น้องนะ อย่างต่ำมันก็ต้องสิบองศา สิบองศาแล้วก็ห้าองศาติดลบก็มีครับพี่น้องบางมื้อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็
มันเย็น
มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม
เย็นจนว่ามือแข็งอ่ะ
คือเก่า เย็นจนมือแข็งครับพี่น้องครับ เรียบร้อย ไปพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับผม ไป ย่างมาเลยไป
สองห้องลายไทย วันนี้เราจะสืบสานวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาโดย เราสองห้องลายไทยนะคะพี่น้อง ปิ้นบนแผ่นดินเกาหลีใต้ครั้งแรกนะคะ สืบสานวัฒนธรรมโดยบ่าวเดอีสานคนไกลบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ จังใดพี่น้องที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ติชมเข้ามาได้นะคะ พี่น้อง เราน้อมรับทุกคำติชมนะคะ พี่น้อง อากาศ ก็ แดดค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวก้อยก็ มานำเสนอ ให้พี่พี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพื้นที่ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ที่ได้มีหม่องให้แล่นว่าวเนาะค่ะอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ เพิ่นไถไว้แล้วก็สิดำนาพี่น้อง
มัดเชือกเรียบร้อยครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน การถ่ายครับ
เดี๋ยวค่ะ รอติดตามชมพี่น้อง
ไปพี่น้อง ทดสอบว่าว สองห้องไล่ธงชาตินะครับ ของประเทศไทยเฮานะครับขึ้นสู่ท้องฟ้าเกาหลีพี่น้องไปสามสองหนึ่งไป
ว้าสวยงามขนาด
ไปแล้ว โอ้ขึ้นสั้นครับ สาวก้อยเป็นหนาวพี่น้อง เย็นนี่ลีหนาวครับ ว่าวเฮ้านะครับผมพี่น้อง ลายธงชาตินะครับโอ้สวยงามนะครับ
ลมก็อยากแห้งเด้อ
ล่มก็แห้งเด้อพี่น้องเด้อล่มลางแห้งครับแต่ว่าล่มบนบ่ปานใด โอ้สวยสวยสวย สนุกครับ ดังดีครับผมพอได้ฟังอยู่ เชือกบ้าวเดผูกไว้นี่นะครับผม ผูกไว้แต่โดนเลยล่ะครับตั้งแต่คลิปก่อนพี่น้องมาได้กู้นะครับผม มันจะง่ายพี่น้อง เวลามาล่องวาวนี่จังบ่ได้ขึงนะครับ เนี่ยครับวาวครับ ครับล่มเด้อพี่น้องเด้อ ล่มบนบ่ปานใด ล่มบนบ่ปานใดแต่ว่าล่มล่างนี่แห้ง
ค่ะเดี๋ยวเป็นดึงลงมาพี่น้องฟังเสียงสนูค่ะ
เอามือบังๆครับ โอ้สวยงาม
ลมแห้งก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ใส่ไม้นะคะ อุ้ยงามคักเด้อ
ครับพี่น้อง ดึงเชือกสั้นๆนะครับฟังเสียงสนูพี่น้องครับ เอาไปไกลย่านพี่น้องก็เห็นนะครับแต่ก็สวยงามนะพี่น้องนะ ฟังเสียงสนูพี่น้อง
โอ้โอ้ ตก
เชือกสั้นๆนะครับให้พี่น้องเห็นชัดๆนะ ว่าวตัวนี้ขึ้นดีครับ
งามพร้อมเด้
ขึ้นงาม โอ้ซื้อหัวเลย ขึ้นสั้น ปีแข็ง สู่ร่มแห้งนี่ได้สบายเลย ถอยออกไปก่อนพี่น้องนะครับ ขึ้นไปก็ถือว่าสวยงามพี่น้องครับเห็นชัดเจนพร้อมนะครับ พอพี่น้อง เอฟ ซี บางคนเพิ่นว่าเป็นสีขาวเนี่ยบ่เห็น เสียงดี สนุกก็ใส่ได้ครับเสียงดีพอได้ฟังอยู่พี่น้อง บ่มีอุปกรณ์คือบ้านเฮานะครับ ใต้ข้างหลังนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ล่มแห้งเด้อพี่น้อง แดนหาล่มนะครับผม บ่าวเด เฮ็ดเสือกสั่นๆนะครับฟังเสียงสนูนะครับผม ล่มเทิงบ่มีนะครับมีแต่ล่มล่าง ล่มเทิงบ่มี ครับพี่น้องบ่าวเดย์สิเดียวลงแล้วครับผมล่มเหมือนละ บ่มีเลยล่ม มาเป็นช่วงๆนะครับ มาลงน้ำกันครับพี่น้องครับ ลงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่คือว่าว ว่าวอันนี้เฮ้านะครับผม ว่าวสองห้องไล่ไทยพี่น้องนะครับหลังจากที่บ่าวเดย์คลิปก่อนนะครับ ได้ระบายสีนะพี่น้องครับ ขึ้นไปก็สวยงามนะครับคือพี่น้องเห็นแล้วก็ฟังเสียงสนูนะครับสนูนี่ก็เป็นสนูขั้นใหม่พี่น้องเป็นสนูอันใหม่นะครับผม บ่าวเดย์เฮ็ดคลิปก่อนนะครับผม เสียงดีพี่น้องนะครับผม นี่แหละครับบ่าวเดย์มาทดสอบพี่น้องเบิ่งหนาวพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดย์ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับแล้วสิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เลยนะครับผมคลิปหน้า ค่อยเจอกันไหมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องอีสานคนไกลบ้านครับบ่าวเดย์นะครับเล่นว่าวในต่างแดนครับพี่น้องครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ